ชีวิตันติกังวันทันโตหังจริสามิ กัมมัสเส
สวัสดีครับ วันนี้ frankchannel ก็สัญจรมาที่ จังหวัดสกลนคร ก็ไม่พลาดที่จะ ไปไหว้พระธาตุเชิงชุมครับ หลังจาก ทำงานเสร็จทำธุระ เสร็จก็ แวะมาไหว้ขอพร ขอสิ่งดีๆ ปัดเป่าสิ่ง ชั่วร้าย ออกจาก จิตใจและก็ ขอให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอแวะขอพร พระธาตุเชิงชุมนี่แหละครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับคนสัญจรอย่างผม ไหว้แล้วก็ สบายใจ บรรยากาศวัดพระธาตุเชิงชุมช่วงเย็นก็ เย็นสบายดี บรรยากาศดีมากเลย วันนี้ผมโชคดี พระท่านกำลังทำวัดเย็น เดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชา ข้างในก่อนนะครับ
หันธรรมานุสติยังกวิตันติกัง วันทันโตหังจริสามิ กัมมัสเสวะสุกัมมตา ง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเช อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูสมิตาโสวา พุทโธเม สามิอิสโร พุทโธทุกขาสคาตาจาวิคาตาจะหิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิ
ครับนี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมมาวัดพระธาตุเชิงชุมแล้วเข้ามา ฟังพระสวด ทำวัดเย็น พอมีส่วนร่วมนิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ เอาบุญมาฝากวันนี้ผมก็พามา ที่วัด พระธาตุเชิงชุม พาไปฟังธรรมะเมื่อกี้ ก็รู้สึกอิ่มบุญครับ ขอให้บุญนี้ส่งถึง พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สุดท้ายก็หิวข้าวครับแวะฝากท้องอยู่ที่ ตลาดหน้าค่าย เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศในตลาด ตอนเย็นครับ อาหาร อร่อยหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย ขอฝากท้องไว้ที่ตลาดแห่งนี้
จ้ะขอบคุณนะคะ
ผมเอาด้วยนะ
รวมเหรอคะจ้า
ครับ กับข้าวหอมมากเลย และแล้วผมก็ได้กับข้าวเย็นแล้วนะครับ กลับ ที่พักเลยดีกว่าสวัสดีครับ